สวัสดีครับท่านผู้ชม ในกรณีที่ท่านเกิดเป็นโรคลิ่มเลือดขึ้นมา ท่านมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคลิ่มเลือดไปอุดตันที่บริเวณเส้นเลือดแดงที่นำเลือดไปยังปอดได้ การที่มีลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดของปอดนั้น มันเป็นอันตรายถึงขั้นชีวิตได้ และเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะดังกล่าว สิ่งที่พวกเราทุกคนควรปฏิบัติคือ ประการที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงจากการนั่งเป็นเวลานานเป็นอันขาด เพราะการนั่งนานๆนั้นมันสามารถทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลง ซึ่งเป็นความเสี่ยงสูงต่อการเกิดลิ่มเลือดได้ ถ้าท่านนั่ง ห้ามไขว่ห้างเป็นอันขาด เพราะการนั่งไขว่ห้างนั้นมันสามารถทำให้การไหลเวียนของเลือดที่ขาหยุดลงได้ และถ้าท่านเดินทางด้วยการนั่งรถเป็นเวลานานๆท่านจะต้องหยุดรถทุกหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ท่านลุกขึ้นยืนและเดินไปรอบๆหากท่านนั่งเครื่องบินสิ่งที่ท่านพึงปฏิบัติก็คือ ให้ลุกขึ้นยืนเดินเป็นระยะระยะ แต่ถ้าหากท่านทำไม่ได้ ท่านสามารถบริหารเท้าของท่านได้ ในขณะที่ท่านแตะปลายเท้าทั้งสองข้างอยู่กับพื้น ให้ท่านยกส้นเท้ากับสูงสูง โดยทำหลายๆครั้ง จากนั้นให้สลับกับการแตะส้นเท้ากับพื้นและยกปลายเท้าของท่านให้สูงขึ้น โดยสลับกันไปมา สามารถป้องกันไม่ให้การไหลเวียนของท่านเหลือช้าลงได้ ประการที่สอง ห้ามสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่สามารถทำให้กระแสไหลเวียนของเชื้อเลือดช้าลง ประการที่สามอย่าให้อ้วน ถ้าท่านอ้วนท่านต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ความอ้วนที่เกิดขึ้นกับท่านนั้น มันสามารถเพิ่มความเสี่ยงสูงต่อการเกิดลิ่มเลือดได้ ดังนั้นทุกครั้งที่ท่านนั่งทำงาน ท่านจะต้องลุกนั่ง แล้วก็เดินไปมานะครับเป็นระยะระยะ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้